สวัสดีครับ อยู่กับ ช่องไร่คำกวีวิถีพึ่งตนเองนะครับ ก็วันนี้เป็นคลิปต่อ รถไถพรวนดิน วันนี้เป็นแบบสองเพลา ก็กลางวันแบบนี้ร้อนครับไม่รู้จะทำอะไร แดดมาเราก็หลบร่มวันนี้มาถ่ายอยู่ในป่าไผ่ เดี๋ยวผมให้ดูข้างหลัง ป่าไผ่อันนี้คือป่าที่เราปลูกเอง นะครับ ก็หลบร่มมาอยู่นี่กันก็เลย เอารถคันนี้มารีวิวให้ดู ก็คลิปที่แล้วพูดถึงเรื่อง รถไถพรวนดินเพลาเดียวเนาะ อันนี้เป็น แบบสองเพลา สองเพลาก็คือมีล้อขับ ก็คือล้อหน้าล้อขับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นล้อพรวนอีกทีหนึ่งก็คือทำงานแยกกันเป็นสองเพลา ก็คือระหว่างที่ขับเนี่ยเราสามารถ ไม่ให้มันปั่นล้อพรวนก็พรวนดินได้เดี๋ยวผมสลับกล้องให้ดูที่ตัวรถ โอเคครับแป๊บนึงนะครับ ครับทีนี้ก็มาดูตัวรถกัน ตัวรถพรวนดินสองเพลาเนี่ยก็ เครื่อง7แรงเท่ากันกับตัวเพลาเดียวครับจะแยกเป็นส่วนของล้อขับ นี่ก็คือล้อขับเคลื่อน ข้างหลังเป็นล้อพรวน ก็ สามารถ สั่งพรวนกับ สั่งให้รถตัวรถวิ่งเคลื่อนได้อย่างเดียว ก็เป็น2ระบบ ก็คือแยกกันไม่เหมือนตัวเพลาเดียวเพลาเดียวก็คือใช้ล้อขับกับล้อพรวนเป็นตัวเดียวกันแล้วเราต้องคอยประคองรถ ส่วนตัวนี้นะก็ จริงๆก็ ตัวมีดพรวนเนี่ยตัวมีดพรวนด้านหลังเนี่ยนะครับมันสามารถแหวกดินยกร่องขึ้นมาได้โดยที่อันเนี้ย เราสามารถเปิดเวลาเราพรวนเนี่ย มันสามารถสาดดินออกตามคันบังคับของตัวนี้ได้ ก็คือเราสามารถปรับให้ ดินที่ถูกพรวนออกมาเนี่ย มันกระจายสาดขึ้นสูงต่ำแค่ไหนก็แล้วแต่ ตัวบังโคลนบังคับตรงเนี้ย เดี๋ยวผมคาไว้ให้ดูก่อน ทีนี้มันดีกว่า หนึ่งเพลายังไงเพลาเดียวเนี่ยมันก็ใช้ตัวล้อ เดียว คู่เดียวคู่หน้าคู่เดียวในการพรวนแต่เนี้ยมันทำงานแยกกันอิสระก็คือ จะกินแรงน้อยกว่า อันนี้จะกินแรงน้อยกว่าเพราะว่าล้อขับก็ เดินนำหน้าไปแล้วก็เราสามารถปรับความระดับความลึกของหน้าดินว่าเราจะให้หน้าดินลึกตรงไหนโดยที่เราสามารถปรับล้อด้านหลังเนี่ยคือให้จิกดินมากน้อยแค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับ ความต้องการในการยกร่องพรวนแล้วก็ส่วนตัวรถเองเนี่ยถ้า วิ่งแนวนี้จะเป็นการสาดดิน แต่ถ้าเราพลิกกลับอีกด้านหนึ่งมันจะเป็นการพรวนดิน นะครับตัวรถสามารถ ผมลองให้ดู เปลี่ยนฝั่ง แท็กด้านข้างอย่างนี้ก็ได้ ถ้าเกิดว่าเรา ไม่อยากให้มัน เวลาเราเดินเนี้ยมันจะ ไปซ้ำรอยร่อง มันก็จะไม่สวยในแปลงเรา เราก็แค่ ขับข้างมันก็จะวิ่งไปทางซ้ายทางขวาเดินหน้าถอยหลังได้ปกติ นะครับพอมาด้านนี้ ตัว <coughs> ล้อพรวนเนี่ย มันจะกลายเป็น ตัวล้อแหวกเนี่ยมันจะกลายเป็นล้อพรวนเพราะว่าด้านนี้มันจะสับ อย่างเดียว มันก็จะพรวนอย่างเดียวแต่ถ้าเรากลับฝั่ง มาฝั่งนี้ ถ้าเรากลับมาทางนี้ มันก็จะเป็นการแหวกร่อง แล้วก็สาดดินออกซ้ายขวา นะครับตัวแฮนด์ก็สามารถปรับสูงต่ำได้ ก็แล้วแต่ ความสูง ของผู้ใช้ครับก็จริงๆตัวเพลาเดียวก็ ลักษณะการทำงานก็คล้ายๆกันกับตัวสองเพลาครับแต่อันนี้มันจะเพิ่มลูกเล่น ตรงที่ว่า เพิ่มประโยชน์ตรงที่ว่ามันสามารถสาดร่องได้แหวกร่องได้โดยที่ไม่ต้องใช้ผานหัวหมู ข้างหลังแล้วก็จิกดิน รถแรงเวลาเราทำงานเนี้ยเราจะ <coughs> ก็แค่ประคองรถให้เขาวิ่งแล้วก็สาดต่อไปแต่ถามว่ามันสบาย สะดวกสบายแบบไม่ต้องทำอะไรเลยไหมจริงๆแล้วก็ยังต้องบังคับอยู่เพราะว่าในจังหวะที่รถมันเจอ หินก้อน ดินก้อนใหญ่ๆเนี่ยมันก็ยังคงสถานอยู่แต่ก็เบาแรงกว่าคันเพลาเดียว ก็ยังใช้งานได้ง่ายกว่าคันเพลาเดียว ถ้าให้เปรียบเทียบกันระหว่างสองคันนั้น สองคันนี้เพลาเดียวกับตัวสองเพลาเนี่ย หนึ่งเลยอันดับแรกเรื่องราคา ตัวนั้นหมื่นต้นๆอาตีสัก10,000อันเนี้ยตัวเนี้ย29,000ก็ค่อนข้างราคาสูงกว่า 2-3 เท่า แต่ก็ ถ้าซื้อคันนี้เราก็จบอะครับก็ยกร่องได้แต่ถามว่าทำงานสบาย กว่าคันนู้นเยอะไหมก็ยังต้องเปลืองแรงเหมือนกันนะครับ ดินต้องถูกปรับสภาพแล้วก็ใช้งานมา ปรับสภาพให้มันร่วนซุยพอสมควรเพราะว่าตัวรถมันเล็ก แต่ถ้าขึ้นร่องแปลงผักอะไรพวกนี้นะใช้ได้ปกติถ้าดินร่วนซุยมาพอสมควรแล้ว ก็จะดีกว่าตัวนั้นเพราะตัวนั้นไม่มีตัวเพลาเดียวเนี่ยมันจะไม่มีระบบสาดดิน เดี๋ยวผมพาดูใกล้ๆนะครับอันนี้คือ ล้อพรวน จริงๆเขาก็มีแถมล้อยางมาด้วยนะครับแต่พอดีล้อยางแตกครับ ก็เลยใช้ล้อเหล็กเขาก็แถมมา ตัวนี้เป็นตัวปรับสูงต่ำ ว่าจะให้เขากดลึก พรวนลึกขนาดไหน ก็ปรับตัวนี้ขึ้นลงเอา ส่วนระบบเกียร์ก็ มี เกียร์ช้ากับเกียร์เร็วก็คือเกียร์กระต่ายกับเกียร์เต่า low กับ speed นะครับ low กับ high ครับ ก็เดินหน้ามีเดินหน้าถอยหลังส่วนตัวนี้เป็นตัวปรับโรตารี่ให้ปั่นหรือหยุดปั่น นะครับ ก็แต่อันนี้จะดีกว่านั้นเพราะว่ากรองอากาศเนี่ยเขาถูกต่อแยกออกมาข้างบนมันจะไม่ได้ อยู่ติดกับตัวรถ ด้านหน้าอย่างเงี้ยเวลาเราทำงานของเพลาเดียวเนี่ยตัวรถก็ ตัวหม้อกรองจะอยู่ข้างหน้ามันก็จะถูก ฝุ่นเข้าได้ง่ายกว่า ครับผมก็ ดูตัวรถกันไปคร่าวๆแล้วทีนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังว่า สำหรับรถพรวนดิน เพลาเดียวกับสองเพลาเนี่ย ควรเลือกซื้อแบบไหนเอาจริงนะถ้าเวลาผมตัดสินใจจะซื้ออะไรพวกนี้นะ ผมจะดูเรื่องทุนทรัพย์ก่อนเป็นอันดับแรก ที่ผมซื้อคันนั้นก่อนเพราะว่าเงินผมมีเท่านั้น ผมก็อยากได้อะไรที่มันอเนกประสงค์ด้วย และด้วยความที่เรามีความรู้เรื่องช่าง อยู่นิดหน่อยผมว่ามันสามารถต่อยอดเป็นอย่างอื่นได้เป็นปั๊มน้ำก็ได้ตัวเพลาเดียวนะครับ เป็นปั๊มน้ำก็ได้เป็นเครื่องตัดหญ้าก็ได้ เป็นรถสาลี่สำหรับบรรทุกของอะไรพวกนี้ก็ยังได้อยู่ ส่วนตัวเนี้ยก็คือ ด้วยความที่ตัวรถมันบิ้วมาเสร็จสรรพหมดแล้วมันก็ทำหน้าที่ได้แค่พรวนดินยกร่องสาดดิน จะให้ขับลากสาลี่เนี่ยถามว่าขับได้ไหมขับได้ครับแต่ด้วยความที่มันช้า เพราะว่ามันออกแบบมาให้ใช้กับ การพรวนดินยกร่องอย่างเดียว มีนะ ทำได้เท่านั้น อันดับแรกก็เรื่อง งบประมาณ ก็ด้วยความที่มันต่างกัน 2-3 เท่าครับตัวโน้น 10,000 ตัวนี้ตีซะ 30,000 <coughs> ก็เลยเป็นเรื่องแรกที่ผมคำนึงถึงเพราะว่าการทำเกษตรทำไงก็ได้ให้ต้นทุนต่ำที่สุด เราจะได้เจ็บตัวน้อยที่สุดเพราะว่ากว่ามันจะออกดอกออกผลให้เราได้เก็บกินมันใช้เวลาการที่ทุ่มเงินลงไปมากๆเนี่ยมันก็ ผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องครับ ทางที่ดีนะผมแนะนำเลยถ้าใครอยากได้รถพรวนดิน สำหรับเกษตรมือใหม่ครับอยากได้รถพรวนดินรถไถน้อยอะไรเงี้ย คุณลองใช้จอบก่อน ผมก็ใช้จอบมาปีนึงครับ ใช้จอบ พรวนดินปรับดินที่สวนน้อยผมเนี่ยให้แปลงทดลองผมที่นนทบุรีเนี่ยมา1 ปีเต็ม แล้วมาที่เนี่ยพอย้ายกลับมาที่นครสวรรค์ที่บ้านที่ไร่คำกวีปัจจุบันเนี่ย พื้นที่มันเยอะผมก็เลยต้องการเครื่องมือที่มันทุ่นแรงทุ่นเวลา เพราะว่าเรามีเวลาทำเกษตรแค่ช่วงเสาร์อาทิตย์วันหยุดเฉยๆวันธรรมดาพ่อแม่ก็ ท่านก็อายุเยอะแล้วครับก็ไม่ได้อยากให้ท่านต้องมาทำงานอะไรหนักแค่ดูแลต้นไม้รดน้ำต้นไม้มีตัดหญ้าบ้างอย่างเงี้ย ก็เลย ก็ขึ้นอยู่กับ ปัจจัยเรื่องทุนทรัพย์ ส่วนการใช้งานพอเราใช้ไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเพลาเดียวหรือ2เพลามันก็ยิ่งทำงานง่ายขึ้นไปเรื่อยๆเพราะดินเราถูกปรับสภาพไปแล้ว ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันครับส่วนเรื่องการบำรุงรักษาเหมือนกันครับอย่าให้น้ำมันเครื่องขาด แล้วก็ถ้าไม่ได้ใช้งานก็หมั่นสตาร์ทมันบ้างครับ อุปกรณ์เครื่องยนต์อะไรพวกนี้ไม่ว่าจะ มอเตอร์ไซค์หรือ เครื่องสูบน้ำเครื่องอะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่ได้ใช้งานแล้วไม่ได้ถูกการใช้งานเลยถ้าไม่สตาร์ทมันเนี่ย ของเหลวอะไรพวกนี้มันก็จะเสื่อมสภาพ ที่ตัวหล่อเลี้ยงเครื่องอยู่นะครับมันก็จะเสื่อมสภาพก็ทำให้ชำรุดได้ง่ายก็พยายามหมั่นสตาร์ทบ่อยๆเครื่องนี้ผมก็กลับมาผมก็สตาร์ทมันทุกอาทิตย์ พอก็ซื้อเขาแล้วก็ค่อนข้างมีราคาก็ แต่ก็ช่วงที่ ก็ถือว่าใช้งานคุ้มแล้วครับเพราะว่า ผมก็มีอยู่2ตัวนี่แหละครับ นอกจากรถไถใหญ่ที่ให้เพื่อนมาช่วยไถเปิดร่องก่อนที่เหลือเราก็ใช้ตัวเนี้ยปรับแต่งร่องเรามาเรื่อยๆจนมันเป็นสวนอยู่จนถึงทุกวันนี้ ยังไงก็ขอบคุณมากที่ตามมา รับชมกันจนถึงท้ายคลิป ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องไร่คำกวีวิถีพึ่งตนเองไว้ด้วยนะครับ แล้วก็คลิปหน้าก็คอยติดตามดูว่า เราจะมีสาระความรู้อะไรมาเพิ่ม มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกทีนึง ก็ยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องไร่คำกวีวิถีพึ่งตนเองไว้ด้วยนะครับ เราก็จะพยายามหาสาระความรู้เกี่ยวกับการทำเกษตร มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเรื่อยๆก็ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้เป็นเกษตรกรมา ตั้งแต่ดั้งแต่เดิมพ่อแม่ผมก็ไม่ใช่เกษตรกรนะพ่อแม่ผมเป็นพ่อค้า แม่ค้ามาก่อนเราสองคนก็เป็นพนักงานออฟฟิศ ก็มาเริ่มทำเกษตรจากการดู YouTube เนี่ยนะครับอันไหนเราเคยใช้มาว่าดีเราก็เลยอยากจะเผยแพร่แนะนำให้ทุกคนก่อน ให้ทุกคนได้รู้ก่อนว่าเริ่มมาลองทำจริงๆจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อแล้วซื้อเล่าเหมือนผมเนี่ยบางงานผมซื้อมาผมก็ว่ามันไม่โอเคนะมันใช้ไม่ได้ประโยชน์อะไรเงี้ยก็เลย ถ้าเราไปดูรีวิวของเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่เขาจะขายของยังไงเขาก็บอกว่าของเขาดีอ่ะแต่เนี้ยเราใช้งานกันมาจริงๆผมเลยมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง ยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ตามชมกันมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราอีกรอบนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ